ตรงนี้เป็นดง อ่ะด้านหน้ามาโป๊ะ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 เฮ้ยแตกเลย ไม่โดนหัวนะ เอาแบบนี้ได้เหรอวะอูเมอร์โคตรเอา ยิงแบบว่าอัดตัวนะครับอัดตัวเละๆเลย พันยาก่อน เฮ้ยมีตัวโดนไหมใต้เพื่อนโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยโอ้ย มา โอ้ยไม่ได้วะ ยิงยากมากเลยทุกคน แบบนี้ต้องจูเข้าไปครับปาระเบิดซ้ำเอ้ยมีตัว โอเคดาวหนึ่งไปดิขอซ้ำตัวนี้ก่อนขอซ้ำตัวนี้ก่อนจะมาดึงกันเปิดไปเปิดไปเปิดไปโอ้ยไม่ได้โอ้ยไอวอลก็ไม่ติดบล็อกก่อน รีกระสุนลูกซองครับโหกระสุนชักแม่งไม่ทันว่ะมันเป็น2นัดเปิดไปเรียบร้อยดาวอีกหนึ่ง ซ้ำตัวนี้ก่อนแรงแกนเนี่ยแคนวันนะฮะ แรงแกนชัวตาลุงโฮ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  มาครับผมทุกคนครับก็อยู่กับด่านเน็กเทรากันอีกเช่นเคยนะครับไม่ได้ไปไหนสักทีนะรู้สึกว่ากด 1-4 เจอแต่ด่านนี้นะไม่เจอด่านอื่นเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะไปที่เมืองพาซีเรียแล้วกันนะครับเมืองประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมีที่จุกที่แบบว่าเยอะจัดๆนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมีเรือทองด้วยว่ะ เมื่อกี้เห็นไหมทุกคนมันมีเรือทองด้วย เฮ้ยเราอาจจะเจอ rank Grand แต่จริงๆก็คือกด rank Master ยังไงก็เจอ rank Grand อยู่แล้วนะครับ 1-4 ด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีกี่ตี้นะสำหรับ rank Grand นะแต่อูเมอร์ก็ไหวไหวอยู่ละชิวๆครับ rank Grand เอาผมไม่ลงหรอก ตีด้านหลังแบบเยอะจัดอะทุกคนดูมันฟ้าเอ้าเขาไปเมืองอื่นดีกว่า ไม่ได้ลงกับเรานะสงสัยจะกลัวเราไง หาปืนก่อนเลยอันดับแรก โหปืนไม่มี แบบนี้อุ้ยมีตัวลง เวกเตอร์เอ้ยด้านหน้าใต้เพื่อน ปึ๊บ มาดิอุ้ยโคโน่ดูครับ จุกยิงโองแตกหนึ่งมาดิ ซีโบสหรอ ซ้ำเลยโอเคภารกิจของเราวันนี้ก็คือต้องตามหาเจ้าตัว Woodpecker skin ลั่น2นะครับผม มาดูซิว่ามันจะดีแค่ไหนกันเชียวนะสำหรับปืน Woodpecker skin ลั่น2นะ แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะดีอยู่แล้วแหละ ไม่น่าจะด้อยเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยเมืองนี้แบบมันไม่มีใครลงเลยเหรอวะ มันจะมีแค่ผมคนเดียวจริงเหรอวะเออ ถามจริงสงสัยโหดเกินนะครับผมทุกคน โหดเกินก็แบบนี้แหละธรรมดาธรรมดา ไอวอลว้าวไอวอล3ลูกแล้วเว้ยมาดิ เดี๋ยวทิ้งกระสุนเก็บกระสุนก่อนทุกคน กระสุนแดงก็ใส่เจ้าตัว mini Uzi นะครับกันไว้กันไว้ RPG ว่ะ โอ้เหรียญ500สวยงาม Woodpecker อยู่ไหน นี่ไง Woodpecker มาแล้วไงทุกคน มา งานนี้แหละผมบอกเลยว่ามันแน่นอนเจอ Woodpecker แล้ว หมวกทรงหมวก3พร้อมอุ้ย2กระบอกเลยเหรอตรงนี้ก็มีเหรอเนี่ย แต่เล่นปืน Woodpecker คู่กับซองยาดีกว่านะทุกคนนะ อย่าไปแบบหยิบ2กระบอกนะไม่งั้นตุยนะผมบอกเลย ตุยจริงนะไม่ติงนางได้กลับไปนอนลงแน่นอนนะครับเรา เว้ยประตูคลังแสง เย็ดเคของฟรีว่ะ เก็บดีครับรออะไร มาแลกของกันก่อนครับ ที่เสริมหมวกอะไรให้พร้อมนะ ซุปเปอร์ยาครับผมต้องเอาให้หมดอย่าให้เหลือ ของดีๆไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแวะเปิดคลังแสงนะครับผมทุกคนเผื่อจะเจอปืนลูกซองที่แบบว่ามันดีกว่านี้นะ เป็นซองอัพอะไรเงี้ยจะเท่มากเลยอุ้ยสกา3แต่ไม่เล่นหรอกนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็น Woodpecker นะทุกคนอุ้ย M79 อ่ะ โอ้ my god แต่ถ้าผมไม่มา1-4นะผมหยิบแน่นอนอ่ะ M79 แต่เก็บกระสุนไปก่อนครับเดี๋ยวมีคนเล่นไม่ใช่อะไร เดี๋ยวโดนยิงนะฮะ ปึ๊บ อุ้ย Woodpecker อีกแล้วว่ะทำไมมันเยอะจังวะ อู้2ตัวเลยในโดน แบบนี้ละของจริงเจอผมแน่นอน มา ได้เวลาโชว์ตึงโชว์ก้อนละ ไหนวะ ตรงเฮ้ยตรงนี้ปาดเลยโป้ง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 ไม่น่าเช็ดกู จุกครับจุกจุกจุก จุกก่อน ตายเพื่อน ผมมาเป๊ะเป๊ะเรียบร้อยหัวแตกไปดี ซ้ำไปเลยครับเรียบร้อย1 คิว
Double kill.
อันนี้น่าจะมาดึงเพื่อนนะโอ้ ได้ซองอัพแล้วครับผมเดี๋ยววางกระดาษระเบิดก่อนนะ ได้ซองอัพมา1อันแล้วครับผมทุกคน รอบนี้ละของจริงผมบอกเลย เดี๋ยวจะพยายามแบบว่าเล่น Woodpecker ให้ลากโดนหัวนะทุกคนแต่ถ้าไม่โดนหัวอย่าว่ากันนะ ผมก็ไม่ค่อยเซียนเหมือนกันเว้ย เราซื้อชิปกันดีกว่าครับผมมาได้ซอง3แล้ว เนี่ยของแท้มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยด้านหน้าเราวงฟ้านี่หว่า เดี๋ยวลองแบบวิ่งไปแล้วก็แวะไปแจมกันนิดนึงนะครับผม เผื่อจะเจอตัวอะไรเงี้ยวงฟ้ายังไงก็มีตัวอยู่แล้วใช่ผมดิ คนลงเยอะอยู่แล้วฝั่งบ่อโคลนเนี่ยเกมตึงด้วยนะครับเกมเจอแรงแกน เฮ้ย sniper อ๋อนั่นไงเจอละด้านบนหวัดดีเพื่อนโป้ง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  RPG ครับยัดเข้าไปเอา3ลูกไปเลย ซูม scope ยิงเป๊ะแตกเรียบร้อย1 kill เว้ย เฮ้ยขอซ้ำหน่อยขอซ้ำหน่อย
Triple kill.
sniper หรอ sniper หรอ อยากลงไปเก็บศพมากเลยอะทุกคน แต่แบบถ้าลงไปน่าจะตุยนะตอนนั้นคนมันเยอะนะฮะไม่รู้ว่าเขายิงกับตี้ฝั่งไหนนะเมื่อกี้ มันจะยิงตี้อีกฝั่งนะเท่าที่เห็นแบบว่าซูม snipe ไปเนาะ งั้นเราไม่ยุ่งแล้วกันนะฮะเราแบบมันสาย chill แล้วไง ค่อยๆฟาร์มค่อยๆไปนะฮะ เฮ้ยมีตัว หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน โอ้เอาวะ เพื่อนเขาเหมือนจะมาแล้วนะฮะน่าจะเห็นเราแล้วตอนนี้ เฮ้ยไม่ยิงสวนเลยว่ะว่าจะรอแบบงัดหัวตึงๆสักหน่อยนะ บันไดขึ้นไปขึ้นไป มันก็ลั่นเร็วอยู่นะผมว่าเร็วกว่า skin เหลืองหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะทุกคนไม่มากเท่าไหร่วะ มันลั่น2อยู่นะเนี่ยมันก็ลั่นเร็วอยู่นะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ใส่ลูน่านะฮะ ลั่นไวอยู่ โอ้ยหลัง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  อุ้ย เดี๋ยว แบบนี้ต้องพันยานะครับผม โดนลุมหลายทางไม่ไหวนะแบบนี้ กับดักระเบิดวางไว้ก่อนใครเข้ามาโดนแน่แค่นั้นแหละ ไปครับจูไปอีกบ้านก่อนบ้านนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ไอ้วอใคร โอ้โหตั้งไอ้วอแล้วก็ยิงเลยวะ อยู่กลางวงล้อของแท้ครับตัวนี้ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห เอ้าดาวเหรอ
Dominating.
ตัวเดิมนี่หว่า เอาขอดาวเหรอเอาผมไปลาคิวนี่หว่าเอาสวยเลย ลาได้คิวเฉย เหมือนจะดาวที่ไหนไม่รู้โอ้ยด้านล่างมา เดี๋ยวว่าดึงกันนะ เฮ้ยดึงกันเหรอเพื่อนอ้าวแบบนี้ปล่อยไม่ได้ครับต้องเอาแล้วครับ น่าจะเหลือตัวท้ายแล้วน่าจะตีเมื่อกี้ชัวร์เลยไอ้ตีบนหลังคาชัวร์เลย มา จังหวะนี้แหละได้เวลาวิ่งยัดแล้วทุกคน โป๊ะโป๊ะเอ้า เฮ้ยโดนใครยิงวะ อู้ด้านหน้าเต็มเลยเปิดไปก่อน ไอ้วอนครับซูมตะขบนานไม่ได้เดี๋ยวหัวหลุดผมว่าจูไปอีกบ้านก่อนดีกว่าโอ้โหดงตีน ตรงนี้เป็นดง อ่ะด้านหน้ามาโป๊ะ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 เฮ้ยแตกเลย ไม่โดนหัวนะ เอาแบบนี้ได้เหรอวะอูเมอร์โคตรเอา ยิงแบบว่าอัดตัวนะครับอัดตัวเละๆเลย พันยาก่อน เฮ้ยมีตัวโดนไหมใต้เพื่อนโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยโอ้ย มา โอ้ยไม่ได้วะ ยิงยากมากเลยทุกคน แบบนี้ต้องจูเข้าไปครับปาระเบิดซ้ำเอ้ยมีตัว โอเคดาวหนึ่งไปดิขอซ้ำตัวนี้ก่อนขอซ้ำตัวนี้ก่อนจะมาดึงกันเปิดไปเปิดไปเปิดไปโอ้ยไม่ได้โอ้ยไอ้วอลไม่ติดบล็อกก่อน
Rampage.
รีกระสุนลูกซองครับโหกระสุนชักแม่งไม่ทันว่ะมันเป็น2นัดเปิดไปเรียบร้อยดาวอีกหนึ่ง
Killing spree.
ทำตัวนี้ก่อนแรงแกนน่ะแคนวันนะฮะ แรงแกนชัวตาลุงโป๊ะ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 
Killing spree.
9 คิวแล้วเว้ยมาดิ โอ้ยเดี๋ยวเดินติดขัดนะอุ้มเมอร์ โอ้โห ไม่มีไอวอลกันเลยนี่ว่ะ บันเทิงแล้วสี่งานเนี้ย ตัวนี้ก็ยิงไม่ได้ครับ เหมือนเขาจะแอบแนมอยู่ แอบสอดแนมอยู่นะจ๊ะ ขอเล็ง โผล่มาดิ เฮ้ยไม่ได้แล้วทุกคนผมว่าไม่ปลอดภัย ถ้าแบบมัวแต่เล็งไปเรื่อยๆเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้เลยนะบอกเลยเพราะว่าเขาเป็น sniper นะล็อกเป้ายิงหัวโดนเราแบบเม็ดเดียวก็คือร่วงละ ไม่มีโอกาสที่จะรอดเลยนะครับ วงมันจะบีบไหนวะผมรอดูวงก่อนโอ้โห บ่อโคลน แบบนี้เราได้ดีดเข้าวงแน่นอนครับผมทุกคน เฮ้ย airdrop มีตัวอ้าวดาวเฉยเลยแบบนี้เอ้าตาลุงอีกแล้ว อุ้มเมอร์ลาด้วยไง ไม่ได้ยิงด้วยนะครับ ที่ดีดครับผมวางก่อน คือเข้าวงก่อนเป็นยอดดีไว้ตอนนี้ ไป let's go จุดจวนครับจุดจวนเข้าวงก่อน ปึ๊บถึงตรงนี้พอดีเลยวะ มอแป๊บนึง สวยงาม ทำไมเห็นลูกกระสุนขึ้นวะมีตัวแถวนี้แน่เลยนะฮะ นี่ไง ด้านหน้าเราแบบนี้ต้องเปิดหน่อยละ น่าจะตรงรั้วเปล่าวะ บ้านชมพูไม่มีเฮ้ยตรงรั้วชัวร์ ปึ๊บเอ้ยใครเหยียบกระดาษระเบิดผม ไม่มี นั่นบนเหรอ ไม่เห็นวะ ตรงไหนวะนะ มีตัวยิงเก็บเสียงด้วยโอ้นี่ไงชัดเจน ยิงมาจากด้านบน แบบนี้ต้องถอยก่อนเลย ต้องไปหาเหลี่ยมซูมเล่นมันก่อนทุกคน ด้านบนตรงไหนที่มันเป็นอะไรวะรถเคนแบบวะเสาเคนเสาเคน เดี๋ยวเราหาที่แบบจุกก่อนครับผมทุกคน นี่ไงที่จุกผม โอ้โหสองตัวเลยเปิดเปิดเปิดโอ้โหโคโน่ โคโน่สองตัว สามอย่างด้วยไง โอ้โหเอาวะ ต้องจ่อยวอลเรื่อยๆครับ ถ้าเขาโดนจ่อหลายทางเอ้ามันโดนแล้ว ถ้าโดนจ่อหลายทางอ่ะบอกเลยว่าร่วงไม่รู้ว่าโดดลงมาดาวหรือเปล่านะตัวนี้นะ เพื่อเขาแบบโดนอีกตีหนึ่งยิงนะฮะ ต้องนั่งรอเรื่อยผมว่า เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเหลือแต่แบบแรงแกนแล้วนะครับผมมีคนขี่รถมา ตีไหนวะเนี่ย นิ่งอยู่นิ่งอยู่อูเมอร์นิ่งอยู่ ด้านบนเสาเคนน่าจะโดดหมดแล้วนะเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเหลือละ เหมือนจะจอดแล้วครับ รอต่อไปเรา อ๋อนี่ไงมาหน้าโอ้โหเป็นตี้เลย ยืนเป็นทีมเลย ผมว่าต้องรอเล็งอ่ะต้องรอแบบจังหวะเขานิ่งนะฮะแล้วค่อยลอยอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่ ถ้ารอแบบจังหวะนี้แบบยากอ่ะ รอแบบยิงไปเลยเดี๋ยวเขารู้จุดเรานะฮะ อ้าวนี่ไง ฮึบไม่ทัน ไม่ทันเขาไม่นิ่งว่ะจบแล้วเปิดจุดไปแล้วอ่ะ แบบนี้ก็ต้องระวังอ่ะบอกเลย เฮ้ยมีตัวโดดไหมเฮ้ยโป๊ะ อุ้ยดาวเพื่อน ขอปาดหนึ่งทีเอาหมดตี้เลย ตีเศษซะด้วย เฮ้ยมีตัวมา หวัดดีเพื่อนโป้ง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 ดาวไปดิ สามครับแบบนี้สามก่อนขอจุกไปด้านหลังก่อนครับไอวอลปิดไว้
Killing spree!
พันยาก่อน <gasps> แม่งมันเอาเรื่องว่ะทุกคน ด้านหน้าไม่อีกเหรอวะ โอ้ยวอลเยอะมาก เก็บก่อน โอ้โห โอ้โห เว้ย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  RPG เฮ้ยด้านหน้ามาอีกจุกครับอย่างนี้ หมุนตัวมาโป๊ะโป๊ะเฮ้ยไม่ดาว นี่สองตัวเหรอวะ เสียงมันซ้อนกันว่ะผมไม่ได้ยินว่ะทุกคนจบเลย โอ้โหไม่ได้วัดกับตี้ rank Grand นะครับได้วัดกับตี้ rank Master ก็ถือว่าได้อยู่เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามให้กับ Umer Channel ด้วยนะครับผมสำหรับปืน Woodpecker skin ใหม่นะครับรั่น2ถามว่าดีไหมผมก็ว่าดีอยู่นะ สามารถยิงอัดตัวก็ได้นะครับถ้าใครแบบว่าลากหัวไม่เป็นนะแต่ถามว่ามันแตกต่างกับไอ้สีทองสีขาวไหมก็ไม่ได้แตกต่างมากนะทุกคนถ้าใครมี skin สีทองหรือสีขาวก็สามารถหยิบมาได้นะครับเพราะว่ามันก็ยังดีอยู่นั่นเองนะครับผม และเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย